รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย ข้าวไทยตราพันธุ์ดี ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอาตุ๊ยตุ่ยพุทธชาติพงศ์สุชาติค่ะวันนี้เราพบกันเป็นครั้งแรกในรายการคุณนายจ่ายตลาดไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คุณนายนี้ค่ะคนนี้ไม่ใช่คุณนายค่ะคุณนายที่จะพาอาตุ๋ยแล้วก็คุณผู้ชมนะคะได้ไปรู้จักนะคะได้ไปพบเห็นของดีของเด็ดของอร่อยอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นเสน่ห์ของแต่ละจังหวัดทั่วไทยก็คือคุณนายประจำท้องถิ่นค่ะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะคะอาตุ๋ยก็มาอยู่นี่ค่ะมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเห็นไหมเห็นข้างหลังไหมหอคอยบรรหารแจ่มใสจ้า หอคอยบรรหารแจ่มใสนะคะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นหอคอยแห่งแรกแล้วก็สูงที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะวันนี้นะคะเราได้นัดคุณนายนะคะซึ่งเธอก็เป็นรักษาการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีคือตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นแม่เมืองนะคะฉะนั้นนะคะ ให้คุณนายพาไปเที่ยวพาไปรู้จักของดีของล้ำแห่งเมืองสุพรรณกันค่ะแต่ก่อนอื่น ต้องไปตามหาคุณนายก่อนค่ะวันนี้เราจะเดินไปนะคะคุณผู้ชมคะต่อไปถ้ามีรถมาสนับสนุนรายการเราจะได้นั่งรถค่ะ เดินกันก่อนค่ะไปบ้านคุณนายค่ะ เดินอีกแล้วลาว หลังนี้เห็นจะใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตะโกนเรียกนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาขอพบคุณนายดารัตน์นะคะค่ะ
อ๋อ มีธุระอะไรคะ
ก็คืออยากจะให้คุณนายพาไปเที่ยวชม สุพรรณบุรีอะค่ะ
ค่ะนี่นี่แหละค่ะ ดารัตน์ศรีสุนทรพินิจค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้รายการคุณนายจ่ายตลาดนะคะอยากขอรบกวนคุณนายดารัตน์นะคะ
ค่ะ
พาพวกเราไปเที่ยวสุพรรณหน่อยอะค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ที่สุพรรณมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากมายเลยค่ะ
โอ้โหบ้านดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ
ค่ะ แต่กำลังจะหนีธรรมชาติค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมค่ะ
ทำไมคะ คุณนายคะเมื่อสักครู่นี้อาตุ๋ยไปที่หอคอยบรรหารแจ่มใสมาค่ะ
ค่ะ
สูงสูงแล้วก็อยากจะให้คุณนายพาไปที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะคะของสุพรรณที่ถ้าเกิดว่ามาสุพรรณแล้วเนี่ยต้องไปที่นี่
เดี๋ยวไปรถพี่นะ
โอ้ยดีค่ะนึกว่าต้องเดินอีกค่ะ
อ๋อ แต่แต่ลำบากหน่อยนะคะ เพราะพี่ไม่ขับรถเก๋งนะคะ
ไม่ขับรถเก๋ง
ค่ะ
แล้วเออ
เออเราจะไปไหนดีจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ดีคะ
ไปรถอันไหนก็ได้ค่ะแต่อาตุ้ยไม่ปั่นนะคะ
ไม่ไปละค่ะ เอาเราไป รถเครื่อง
แว้นเหรอคะ แว้นเหรอคะ
อ๋อก็พอสมควรสำหรับวัยอย่างนี้
อาค่ะเชิญค่ะ
นะคะค่ะไปไปเลยค่ะ
เราจะไปกันด้วยมอเตอร์ไซค์
ค่ะ คันนี้แหละค่ะ
ค่ะ รถเครื่องกันเลยทีเดียว
รถเครื่องค่ะ
ค่ะงั้นไปกันเลยค่ะคุณนายคะ
ค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อะไรคะ
จะใส่ไหมคะหมวกกันน็อกเนี่ยค่ะ
อ๋อใส่แล้วมันก็เกะกะป่ะคะ
อึดอัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตามใจนะคะ แต่แต่พี่ใส่
อ้าว ก็ใส่ก็ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชมไปอีกคันนะคะอย่าซ้อนสามไม่ได้
อันนี้น้องตุ้ยตุยเป็นจุดรับส่งผู้สูงอายุค่ะ
มังกรตัวเบ้อเร่อเบ้อร่านี้นะคะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะคุณนายคะ
อันนี้เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรค่ะ เป็นแรงบันดาลใจของพระท่านบรรหารศิลปอาชา
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สร้างขึ้นจากการสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีนครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ
ก็เลยสร้าง
มันจะสร้างขึ้นนะคะ
มังกรที่สวยงามและใหญ่โตนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสุพรรณให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
ค่ะ
เพราะต้องมาขอพรไหว้ขอพรกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองกันนะคะ
ค่ะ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  ไปเชิญข้างในเลยค่ะ
มาที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองได้เห็นความอลังการของตึกมังกร
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกสงบร่มเย็นมากๆเลยนะคะอธิษฐานแล้วด้วย
ค่ะ
ความรู้สึกตอนนี้ค่ะคุณนายคะคือหิวอะค่ะ
อ๋อเที่ยวจนหิวเลยนะคะค่ะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะพอดีว่าตอนเคาะระฆังค่ะระฆังใหญ่โตค่ะก็เลยใช้แรงเยอะก็เลยหิวอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณนายก็จะพอพาไปหาที่อร่อยๆรับประทานไหมคะ
ค่ะมีค่ะมีไปที่ตลาดนะคะ
ไปที่ตลาด
ค่ะ
คือจ่ายตลาดไปด้วยรับประทานไปด้วยเหรอคะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะอาตุ๋ยเดินทางไปเลยนะคะปิดรถเครื่องไปกับคุณนายคุณผู้ชมไปพักสักครู่แล้วเราไปเจอกันที่ตลาดนะคะในคุณนายจ่ายตลาดช่วงหน้าค่ะ